สวัสดีครับ
ไหน
พระธาตุช่อแฮ พระธาตุช่อแฮ เนี่ยพ่อต้องถ่ายองค์นี้ไว้เนี่ยในคลิปแบบ เข้าทางไหน
อันนี้คือเขาสร้างใหม่
พระธาตุช่อแฮ พ่อไอ้นี่แต่ก่อนมันเคยเป็นสวนสัตว์มาก่อนเหรอ
อืม
เนี่ยใหม่ใหม่ไม่เคยมาดิ
อารมณ์นะ
ใหม่ใหม่ไม่เคยมาดิตรงเนี้ย ฝั่งนี้
ไปสิจ้าเดินเลยจ้าตัวเอง ติ้งอยู่เลยไอ้ชนนะตัวเอง มันจะเป็นไปเคยเปล่า ฮะ
นี่ไงแกช่วยแต่งหน้าไหม
โชคดี
ไอ้แต่งหน้าสวยด้วย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ยดูตาเดิน ใช่ไหม
ดูดิดูดิ
ไม่มีไม่มีจุดประสงค์อะไรละมองดูก็ไม่มีละก็จะขึ้นทางนี้ละ
เนี่ย
เออไม่มีจุดประสงค์ จุดประสงค์ที่
สวัสดีครับก็ดู
มุ่งหวังไว้ไม่มีละ
สวัสดีครับก็ดูใหม่อยู่นี่นะครับ อี พี ที่สี่แล้ว ใช่นี่วันนี้เนี่ยเข้า อี พี ที่สี่พรุ่งนี้ ใช่พี่ ใช่แต่ป้ายก็ไปติดคอนี่ตัดเอา
ไม่เอาไม่เอามานี่
ไม่ไม่เอาไม่เอา
มาเร็วๆมา
แอร์มันจะขโมยของใหญ่เลย
เห็นมันได้ลูกล้อ
นี่ครับ พระเจ้าช่วย ไอ้นุ่นอยู่ไหน
ประสงค์ที่วาดหวังไว้
นี่นะครับพระเจ้าช่อแฮ อี พี ที่สี่ เดินขึ้นไปด้วยกันคนดูพระเจ้าช่อแฮ อี พี ที่สี่ เฮ้ย เนี่ยอยากมาก็มาพระเจ้าช่อแฮ
นู่นทำไมไม่มานู่น
คนดู
ฝนมันตกอ่ะ ฝนมันตก เดินดีๆนะลื่นนะอาม
ถ่ายวิดีโอ ลงทั้ง YouTube ทั้ง TikTok
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อ่ะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ผมก็ไม่ค่ะ
โอ้ยลื่นนะ
เลื่อนสิไปเหยียบนะเว้ยอามเหยียบทางที่มันไม่มีน้ำดิคนอื่นเดินไม่มีน้ำแต่แค่น้ำ
<laughs> นี่นะครับ
ลงมาตกลงมากิ่งลงมาแบบนี้
ยังหมูดิเดี๋ยวโทรศัพท์ก็จะ
เดินดีๆอย่าเพิ่งพูดมากอย่าเพิ่งหันหน้าหันหลัง
พระธาตุช่อแฮ จังหวัด แพร่
แสดงว่าวันนี้ฝนตกเหรอ ทำไมบ้านเราไม่ตก อีกละคืออะไรเนาะป่า ป่า
ดูหน่อย
โอ๊ยปวดขา โอ๊ยอะไรเนาะ
ไปก่อนเลยครับ น้องนิ่งมา อึบ
ไปเลยตัวเอง
ตรงนี้ไม่มีคนเลยว่ะนี่เรา องค์ตัวนี้น่า แม่ตรงนี้มีคนน้อยมีแค่คนเดียวเนี่ย
มีคนทำอะไร
ก็นี่มันที่ไหว้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็คนยังไม่เยอะไง วันหนึ่งออกหกเก้าหกเลขบ้าบอหาอะไรวะ
ออกละ
หกเก้าหก
หกหนึ่งก็ถูก
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไง
มีตาทิพย์
อาตาทิพย์มาจากไหน
มองหลังคาหรือว่ารู้แล้ว
แม่ทำ ทำไมหกเก้าหกทะเบียนคุ้นๆจัง
หกเก้าเก้าหกได้ซื้อไหม
ทั้งบนทั้งล่างตัวละร้อยเอง
ไป จะไหว้นี้ไหมหรือจะเข้าข้างใน
หนึ่งหกร้อยหนึ่งหกหนึ่งร้อยหนึ่งหก
หกเก้า
เก้าหกร้อยหนึ่งสองร้อย
ไป
ไหว้ตรงไหนก่อน
ไปไหว้ข้างในครับ
ไม่ไหว้นี่ก่อนเหรอตอนไม่มีคนเนี่ยไปหาตังค์มีแบงค์อะไรไหม
ไหว้นี้ก็ได้อะ ยี่สิบ แบงค์ยี่สิบใส่ไป
เด็กๆมาไหว้ตรงนี้ก่อนนะ
บิน
ตอนนี้ยังไม่มีคนคนกำลังทยอยมา
แม่เลย แม่เก้าหกเราและทะเบียนรถใคร
เอาดอกไม้คนละอันคนละทูบเลย
ทำดีๆทำดี
พี่เอาพอ แม่จะเอาตัวป่ะ เอาคนละชุดหลบ เอาทูบด้วย
ๆทูบอยู่ไหน
นี่ไงเทียนเทียน
เดี๋ยว
อันหยิบยัง
นี่ไง
เอาดอกเล็กเหรอ
ไม่รู้ว่าจะเอาดอกใหญ่
เอาให้น้องด้วยน้องจะเอาพวงมาลัยหรือน้องจะเอาอะไร
ก็ผิด
เอาแล้ว เอออันสวย เออไม่ได้ ตีเอายังเออ ไปให้คอ
อะไรลมเม็ด
ฝนตกเหรอ
<laughs>
ไม่ได้ถอดรองเท้าลืม
จุดเลยลูก จุดนี้จุดนี้จุดนี้ เราจะจุดต่อครับ
อ้าไม่ถอดรองเท้าเลยลูก
ได้นะ
ถอดรองเท้าอ่ะ
ไปจุดนู่นต่อรองเท้า
ฝนตกพี่อาร์มลูกพี่อาร์มไม่มีหรอ พี่อาร์มถอดรองเท้าลูกพี่อาร์มได้ยินไหมลูก
ตามพ่อบอกให้ถอดรองเท้า
อาร์มถอดนู่นลูก
ไปถอดนู่น
เขาไม่ติดนะ ไม่ติดนะ เอาพูดไม่ติดนะอ้วน
อ๋อหนูก็ไม่ติด ไม่ติด เอ้า เอ้าไม่ติดนี่ ไม่
ก่อนโทรศัพท์เอา ดอกไม้
โอ้ย มันไม่ติด
เก็บโทรศัพท์เข้ามา
เออ
ไปเข้าไปไหว้เลยตัวเอง
โอ้ ก้มดีนะ
ไปเข้าไปบ้านเลยไม่ต้องรอกัน
ไปไปตรงไหน
ไปก็ออกมาแล้วไม่อาใส่ครับ
อธิษฐาน ให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ
ขอให้ช่วยทุกปังปัง โอ้ย โอ้ยหัวแตกไหม
รอก่อน
ขอรอไป
เดี๋ยวเพิ่งดิรอเขาก่อน
โอ้ย
ตรงไหน
เนี่ยคนดูองค์ใหญ่ๆ อันเนี้ย นี่นี่เนี่ยเนี่ยเขาจะเชิญ พระธาตุช่อแฮ ขึ้นมาก็จะเป็นตรงเนี้ยเขาดู
ฝนตกฝนตก
ตกได้ไงตอนเราดูแดดจ้าเลยว่าเรา นี่นะครับก็ดูเชิญชวนใช่ไหมได้เลย
มาแดดเปรี้ยง ขึ้นมาฝนตก
โอ้เจ็บ
เดินลืมน้องไหวนี่น่ะค่อยนั่นแหละเดินไม่ก้มหัวก้มนี่
โอ้ย สงสัยบ้านเราก็ไม่ตก
นะ
นี่นะครับคนดูพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ อี พี สี่ อี พี สุดท้ายแล้วมั้ง อี พี รองสุดท้ายยังไม่ ไม่ถึง อี พี สุดท้ายยัง
ถ่ายรูปหน่อยอ่ะถ่ายรูป
เฮ้ยหนูไม่มี
เอาพ่อไปไหนวะ
ก็เข้าลงไปแล้วในวัดข้างใน นี่นะครับ
เมื่อวานก็มีงานเหรอที่อาอยู่ ทักกระแพงเหรอ
อืม
วันจันทร์อังคารมั้ง เมื่อวานเป็นของ พ่อบาท อันนี้พ่อ ข้าว
อุ้ย ตกใจ อุ้ย นี่นะครับขอ
อันนี้ถ่ายยังอ่ะ อันนี้กดถ่ายยัง
กดถ่ายเลยนะ
ถ่ายรูปเหรอ
เออ
อ๋อนึกว่าจะให้ถ่ายวิดีโอ
เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวสิยังไม่ได้ว่ายังไม่ได้ถ่าย
นี่นะครับ องค์นี้นะครับ พระธาตุช่อแฮ
อ๋อ
นี่นะครับ
ตัวไปไหน
พระองค์นี้ ขอเชิญชวน
ขอถ่ายด้วย
ขอเชิญชวน ขอเชิญชวน ขอเชิญชวนมาพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่สองพันสิบแปด
พอไหม
ยัง ไปก่อน
อ่ะอามเดี๋ยวเข้าไป
เอื้อ
เอาดูกล้อง ห้าม โอเค
โอเค
ไปเดี๋ยวต้อง
เอาไม่เห็นคนนี้นี่หว่าคนนี้แอบอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวต้องสามรอบ
คน
นี่
ดอกไม้ เราไม่ได้เอาเองเออไปไหว้พระกันไหว้พระกัน
อุ้ยสวัสดีครับขอโทษครับ
มามาเลี้ยงกันมาเลี้ยงกันยกมือไหว้ตัว
นี่นะครับพระธาตุ
ไหว้ตัวไหว้ตัว
เอาห้าม
ห้องห้อง
เข้าหน้านุ่นเลยเออเออ ให้สวยๆนะอย่าเอาเตี้ยนะเอาถ่ายรูปให้สูงอ่ะคนเตี้ยก็ทำให้สูงอ่ะ เพราะคนนี้มันเตี้ย สวยไหม
ไม่รู้สวยไม่สวยไม่รู้ มันทำไมมืด
อืมมันไม่เห็นหน้าคนเลยอ่ะ
เนี่ยลบ
อ่ะลูกความมืดด้วย
ลบ ทำไมมืด
แล้วทำไมมันมืด
กดแฟลชกันไหมกดแฟลช
เออ
กี่รอบแม่ต้องเดิมกี่รอบ
สามรอบ เอามาใหม่ถ่ายใหม่
ฝนฟุกมาได้ไง
ฮะ
อันยืนตรงนั้นก็ได้เออ
ไปเลยครับไปเลยครับ
โอเคครับ
น้ำอ่ะเธอยังไม่สบายอยู่ มาข้างนุ่นก็ได้นะเข้ามาใกล้ๆเออเออ อ้วนกับอ้วนชนกัน เอาแอร์ไปแล้ว
ไปกันแล้ว
อืมไม่สว่างแล้วมัน
เราจะได้ เออมันชัดหน่อยเมื่อกี้ยังมืด น้ำยกมือไหว้เลย
นี่นะครับฝนมันมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้โห ถ่ายให้ชัดนะเว้ย
นั่งลงนั่งลง
อืม
อ่ะ
เออยืนก็ได้อะ
อืม
นั่งลงดิมันจะได้เห็นขาสูงๆตัวเองก็นั่งนั่งลงกับพื้นเลยนั่นน่ะ
มันจะได้เห็น นั่งแล้วก็เออ
นั่นแน่มันมีที่นั่งอยู่แล้ว
นั่นไงนั่งนั่นน่ะเออ นั่ง
อืม
เออมันก็ถ่ายให้เห็นยอด อืม
อืมเอาให้เห็นสามคนนะ เห็นตั้งแต่เท้าเลยนะ
เห็นไหม เอาอีกเดี๋ยวจะเลือกเอาอันไหน
อืม มาเอาปิดแปะให้ก่อน
เข้ามาตรงกลางตัวเอง
เลยครับไปเลยครับ
มาเร็วๆมายืนตรงนั้นไม่เก๋ก็ได้เร็วๆมานี่
เดี๋ยว ผมก็คิดหาหมดก่อน
เอามาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
มา
อันนั้นละมา
ใส่ใส่กางเกงสวย กระต่ายมีหัวมีหาง แต่ตัวเล็กวิ่งมาแล้ว
เลยครับ
ครบแล้วเหรอ
ถ่ายยังเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
ครบแล้วเหรอ
อุ๊ยฝนตก ถ่ายด้วยคนไม้อ่ะไม้พลอยมา
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอ่ะ
มาแอร์มา
เข้าไปเข้าไป
เมื่อกี้แอร์ไปบ๊ายบายเหรอ อ่ะยืนกลางอ่ะไม้เข้ามาพลอยเข้ามา
เห็นหมดแหละ
ของคอง ถ่ายยังวะ
แล้ว
ว้ายฝนตก
มันก็จะเห็นหมดเลย
เออสวย
ตัวเองต้องถ่ายให้เราคนเดียวใช่
ถ่ายให้เราคนเดียว
นี่นะ ตัวเองก็ ตัวเองก็ยกพอกดถ่ายปุ๊บใช่ไหม ตัวเองก็ยกขึ้นมันก็จะขึ้นไป
โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เลยครับไปเลยครับไปเลยครับ สมมตินะอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม
นะครับพระราชแฮฝนตก
เออเออเออแต่ยังไม่ถึงเลยไม่หมดไม่ครบ อ่ะไปเลยอ่ะอ่ะเออ
ยืนนะ
นี่ ไปแบบว่า เอ้าไงอ่ะ
นี่นะครับพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่
เดี๋ยวพอเรายืนปุ๊บตัวเองก็ค่อยกด
ผมดูที่มา
อ่ะกดแล้วก็ไหลขึ้นไหลกล้องขึ้นหมุนข้างบนข้างบน
ผมดูที่มา บู
โยกกล้องสิ
ทำไม่เป็น
เปียกหมดแล้ว
ทำไม่เป็นมัน
ดูดิ
เออ
ดูดิ
ถ่ายไม่เป็นไง มันนี่ฝนตก
เออเออนะฮะ อย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้เรากลับไม่ได้เราฝนตก
เอาจากตรงเนี้ย
เออรองเท้าเราก็เปียก
เอานั่งลงใหม่นั่งลงให้เห็นปลายพระธาตุอ่ะ กดถ่ายกดถ่ายแล้วเดี๋ยวก็ก็
เรา เราเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้
อ่าแล้วกดวาง
ทำไมต้องเก่งมืออย่างนี้
แม่เมื่อกี้แอร์ไม่บ่ายใคร
เออ
บ๊ายบายค่ะ
จะเหมือนติ๊บเลย
เออก็ตัวเองทำมืออย่างเงี้ยเหมือนตัวอะไร
อุ้ยอุ้ย
มัน
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
มืด
ไม่รู้เท้าผ้าใบเราอ่ะเออ สมน้ำหน้า
ผมน้ำหน้ามาวัดแต่งทัพผ้าใบ
ต่อสายดวงมันไม่
อ่านี่พ่อคิดจะถ่ายมุมนี้ก่อน ถ่ายหัวดีกว่า
นี่นะครับนี่
โอ้ยตกแรงเลยไปไงล่ะ
แม่แต่ แต่แต่บ้านเราก็คงไม่ตกมั้งบ้านยาย
ตัวแม่ตัวแม่
ต้องไปในวัดก่อนหรือเปล่าอ่ะ
ท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว
แต่อ้อมไปพูดเลยลมฝนจะได้ไม่แรง
อ้อมไปทางไหนตรงนี้มันก็เปียก
นี่ไงก็ที่ว่า เดี๋ยวลงเนี่ย
หักขาดึงขางเก่งขึ้น
เอามาลูกเออ
เปียกเปียก
เอามาลูก
เดินข้างหลังก็ได้ไปไปที่เขาบอกมา
เดี๋ยวฉันกำลังก็ได้
ดูถ้าขาเก่งขึ้นทำไมไม่เปื้อนจะได้ ได้
ไม่ได้
<laughs> ดีครับเนี่ย
ยังไม่ลงเลยผมก็ตา หลุดแล้ว
ตอนมาหันนี่แดดอยู่นะ เข้าอะไรก็ที่แดดนะ
อืม
พับขึ้นดึงขึ้นขาเก่ง ค่อยเดินนะลื่นอีกนะเราอ่ะ
ไปไม่ได้
เดี๋ยวตามอยู่แล้ว
เออมันเยอะอยู่ก็ โน่น อ่ะไปมารอตรงนี้เนี่ยรอตรงนี้
มาดีชง
ยืนตรงนี้ค่ะเออ
แล้วเราไปไหน
ฮะ
เอาไปเขียนได้
ไม่ได้ไปไหนเขาก็ยืนรอตรงนี้ค่ะไปไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ฝนตกคนดูอยู่ดีฝนก็ตกเลย
ถ่ายถ่ายแต่ฝนตกเนี่ย ข่าวของเพื่อนมากแล้ว
เนี่ยคนดูฝนตกอยู่ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเดินเข้าข้างในวัดได้อยู่
เออน้ำท่วม เร็วเร็วเร็วไปก็ได้เดี๋ยวเอาเปียกอ่ะเขาก็ต้องลบฝนนี่ก่อนนี่ ลบนี่ก่อน ไปมาได้แล้วลบฝนก่อนลบนี่
ยังไม่ได้เดินเข้าไปในวัดในนั้นเลยนะ
ยัง
อ๋อ
เออ จะประกาศเครื่องเสียงแล้วเด้อ
ฟุกตกได้ไง
ใครมากับฝนไปไหนก็มีแต่ฝน ตอนนี้น้ำท่วมบ้านอีกแล้วนะ
สบายก็อยู่
มันอาจจะไม่ท่วมบ้านเราก็ได้นะ
บ้านเราอาจจะไม่ตกก็ได้นะ
เดี๋ยวเขาจะไป อาจจะจมอยู่หลังเย็น
เราอาจจะไม่ตกก็ได้นะ
เนี่ยคนดูอยู่ดีฝนตกมีวิธีทำให้ฝนหยุดไหม
มันไม่มีหรอก
ก่อนหน้าไม่ดีกว่า เดี๋ยวลงแรง
อันนี้เขาให้ใส่อะไร
แม่ลื่นนะเปี้ยนะ
อันนี้เขาให้ใส่อะไร
สวัสดีค่ะ
เธอมากับฝน
ปราง วันเกิดเราเพื่อนนะลูกคุณ
นี่นะครับวันนี้วันเกิด
อุ้ย
ปูนปูนติดมือ
เราได้วิ่งแล้วก็วิ่งเข้าวัดได้เลย
อ๋อของหนูอยู่นี่
ระวังเจ้าระวังเจ้านะลูก
มุมนี้สวยไหม
อืมเป็นเหลี่ยมดีสวยดี
นะไปยืนตากฝนไป
<laughs> บอกกูไม่ไป
คนไทยโตแก้ว ยังบ่หายเสีย ตัวนี้ก็หายโตแก้ว
นี่เราหายเสื้อ
ทำไมไปอยู่วัดเหรอเป็นเด็กวัดอยู่นี่เหรอ
ไปบวชไป
เป็นเปล่า
เนี่ยเนี่ยหาเนี่ย นี่ดูโทรศัพท์เล่นได้จะได้ฝนตก
ห้ามเล่น เรากลับไปบ้านกัน
ฝนตกเล่นบ่ได้
เขาไม่ใส่
เราขอยืมตังค์ตัวเองหน่อยนะ
ไม่ให้ยืม
กดข้างล่าง
ไม่ยืมไปหยุดละ
นี่ก็
สองร้อย
อยากกินขนมอ่ะ
เราอยากกินขนมอ่ะ
อะไรคุยกับไม่เก่ง
ก็
เดินไม่รู้
ตกลงกันแล้ว
แม่เนี่ยแม่จะเดินเข้าวัดเหรอ
ไม่จะเข้าพอคุยกันบ่อยหน่อยในโบสถ์ไม่ได้คุยฝนตกอยู่
ไม่รู้แต่เรา
คุยสิครับ
ระวังเปล่ามานี่
เขา
อาจจะลงไหม
เขาได้อยู่ในโบสถ์โบสถ์เขาไม่เปิด
เออไม่ได้เขาไม่เปิดไฟฟ้าหมดตรงนี้เรียกเรา ดูที่ไหนบ่สบายนะเขาเนี่ย
โบสถ์เขาไม่เปิดวันนี้
อ่า
ขอโทษครับ วันนี้ วันนี้โบสถ์เขาไม่เปิดวัน
ฝนตกเขาก็เลยปิดประตูโบสถ์ไว้
เขาเขาให้เปิดเอง นี่ เขาให้เปิดเอง
มันหยุดแล้วเหรอ มันก็ไม่หยุด มันก็ปล่อยๆอยู่สมน้ำหน้าใครใส่ผ้าใบเปียกเลย ไม่ใส่แล้ว ไปนี่ไปทางเทศไปที่ไปทางเทศเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน เอาข้าวมาใส่
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วฝนตก
ไหนอะรองเท้าหนู
หนูไม่ใส่รองเท้าใส่ไม่ได้
แล้วพี่ใหม่ใส่รองเท้าหนูไหมล่ะ
ยิงรองเท้ามัน ตอนนี้นะครับผมก็ปิดก่อนนะครับ